กางตั้งข้อศอกขึ้นเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้ว อ่า กดข้อมือลงแนบลำตัว แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ
สาม
แนบลำตัวขึ้นข้างบน
สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบ อ่า ถ้าต่อไปมือไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ บอกเขาเนาะให้พยายามเอื้อมมือไปจับที่หัวไหล่อีกข้างหนึ่งนะคะ เอามือจับไหล่อย่างนี้เนาะ แล้วก็กลับมาที่เดิม จับไหล่กลับมาที่เดิม สาม
สี่ ห้า หก
ยิ้มหวานตัว ยิ้มหวาน มีความสุข แปด
เก้า
เก้า สิบ อ่า สิบเจ้า